สวัสดีค่ะออร่าทาโร่นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวราศีกันนะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กันยายนถึง สิบห้า ตุลาคมนะคะ เป็นธาตุดินนะคะ ประจำเดือนมีนาคมนะคะ ออร่าเนี่ยดูคลิปความรักนะคะเนี่ย แต่ว่า ในคลิปความรักเนี่ยไม่ค่อยขึ้นเรื่องความรักหวานแหววเลยนะคะ มีแต่เรื่องของคุณไสยมนต์ดำ แล้วก็นี่เรามาราศีกันเนี่ย ก็เป็นเรื่องของลักขโมยอีกแล้วนะคะ เป็นเรื่องของ การไม่ซื่อกัน แล้วก็ต้องไปจากที่นี่จริงๆนะคะ นี่ชาวราศีกันเหมือนออร่าดูไปแล้วนะคะเนี่ย อันเนี้ยแต่กลับมาขึ้นอีกแล้วนะคะเนี่ย ตอนนี้มาขึ้นอีกแล้วชาวราศีกัน คือปัจจุบันเนี่ยเป็นราชินีถือไม้เท้ากายสิทธิ์นะคะ มีความอิสระ มีความเป็นธรรมชาติ เป็นผู้หญิงที่มีเกียรติ และก็ฉลาด เป็นผู้หญิงที่ให้คำแนะนำที่มีคุณค่าเป็นอย่างยิ่ง ราชินีถือไม้เท้ากายสิทธิ์คนนี้จะเป็นคนที่มีคำแนะนำที่ดีๆเสมอๆเลย พูดสิ่งที่ดีๆเสมอ เป็นคนที่มีสีสันกับตัวเอง อลังการงานสร้างกับตัวเองมากๆเลย เพราะว่าดูจากเฟอร์ของเธอแล้วสุดยอดจริงๆ อลังการงานสร้างไปเลยนะคะ ก็จะต้องมียศถาบรรดาศักดิ์หรือมีตำแหน่งที่มั่นคง หรือไม่ก็มีฐานะที่ดีนะคะ สิ่งที่คาดหวังหกดาบ เหมือนออร่าดูแล้วจริงๆนะเนี่ย คาดหวังหกดาบเลยคือต้องไปจากที่เนี่ยค่ะ ต้องจากถิ่นที่อยู่ออกไปจากที่จุดเดิมที่ตัวเองอยู่นะคะ ไปอย่างยากลำบากด้วย แต่ก็ต้องไป เนี่ยคุณต้องไปจริงๆนะ หอบลูกหอบเต้าคุณไปเลยเนี่ย มีลูกเล็กเด็กแดงคุณก็ต้องหอบไปเลยนะเนี่ย มัน มันเป็นลักษณะของการต้องออกไปจากตรงนี้นะคะ ของชาวราศีกัน คือสิ่งที่ไม่คาดหวังมันขึ้นเกี่ยวกับเรื่องทำผิดกฎหมายนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการกระทำผิดไม่ไม่เปิดเผย ปกปิดเล่ห์เหลี่ยม ขี้โกง ต้มตุ๋นหลอกลวงผิดกฎหมายเลี่ยงความผิดเนี่ยค่ะ มันอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็แอบซุก คือแอบซุกอยู่นานนะ เจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้เห็นนะ แต่ว่าความลับมันไม่มีในโลกไงคะ สุดท้ายมันก็เปิดนะ เพราะว่าน่าจะมีการหักหลังกันนะคะ เพราะสามดาบมันขึ้น สามดาบตัวเนี้ยมันเป็นการหักหลังกันเอง แล้วก็แยกทางการสูญเสียหมายถึงมันจะต้องมีใครคนใดคนหนึ่งในวงตระกูลเนี่ยนะคะ เป็นคนที่ทำผิดกฎหมาย เป็นคนที่ทำไม่ถูกต้องลักลอบอะไรสักอย่างขนอะไรสักอย่าง หรือขนอาวุธก็ได้ขนอะไรก็ได้นะคะ มันเป็นดาบอะมันก็เป็นอาวุธเป็นของมีคม มันมีปัญหาแล้วปัญหาเนี่ยเขาลักลอบเอามาแอบเอามาซุกกันนะคะ เป็นเรื่องของการลักลอบซุกหรือขนเกี่ยวกับตามชายแดนหรืออะไรสักอย่างนึงนะคะ เพราะว่ามันมีชายน้ำแล้วก็มีตำรวจเห็นไหมคะ มีทหารมีอะไรมาคอยดู แต่ว่าเขายังแอบอยู่ แต่ว่า มันจะมีคนในครอบครัวนี่แหละค่ะหักหลังกันเอง เพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องความรักเกี่ยวกับเรื่องไม่สมหวังในตัวเอง หรือมีใครคนใดคนหนึ่งก็ต้องปันใจให้คนอื่นเนี่ยจนเรื่องมันแตกออกมาแดงออกมาเนี่ยแล้วผู้หญิงคนนี้หรือว่าผู้ชายคนนี้นะคะ ก็อยู่ในการอกหักแล้วก็รู้สึกฉันพังคนเดียวไม่ได้ เพราะนั้นทุกคนต้องพังหมดอย่างเงี้ยเพราะผู้หญิงคนนี้หรือผู้ชายคนนี้ก็จะรู้ด้วยเช่นกันว่าคุณเนี่ยค้าของผิดกฎหมายอยู่ตามชายแดนเนี่ยค่ะมันขึ้นอย่างนี้เลยขึ้นตามชายแดนชายฝั่งนะคะเนี่ยคุณกำลังทำผิดอยู่นะคะเราก็ไม่ทราบหรอกว่าคุณทำผิดอะไรแต่ว่ามันเป็นการลักลอบนะคะแล้วก็เลี่ยงความผิดนะคะเอาละสิทีนี้คุณตำรวจ <laughs> เอาล่ะดูไพ่นะคะเนี่ยเราไม่ทราบจริงนะว่าดูใครเราไม่รู้ไม่เห็นอะไรเลยนะคะเนี่ยไพ่มันออกเราก็พูดไปตามไพ่เลยมันเป็นความรักก็ได้นะคะความรักที่รักลักลอบได้เสียกันก็ได้นะคะแต่ว่าพอผู้หญิงเขาจับได้แล้วเนี่ยนะคะมันก็กลายเป็นเรื่องขึ้นมาก็ไม่สามารถที่จะอยู่ตรงนี้ได้ก็ต้องจรลีจากกันไปนะคะต่างคนต่างไปนะคะบทสรุปดีกว่าค่ะบทสรุปนี่บอกว่าเราได้พระราชาถือดาบค่ะบทที่ตัดสินนั่นเองนะคะว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นแบบไหนคิดแบบผู้ใหญ่มีพลังอำนาจที่ชัดเจนและใช้เหตุใช้ผลใช้เหตุผลอยู่เหนืออารมณ์แล้วก็มีความเด็ดขาดเขาจะมาตัดสินพวกคุณเองอะนะคะเขาจะมาตัดสินพวกคุณเองว่าคุณควรจะได้รับโทษแบบไหนนะคะจะมีกระบวนการตัดสินเข้ามาหาคุณเหลือแต่การจับขโมยเท่านั้นเองหลักฐานมันน่าจะครบแล้วนะคะแต่ทีนี้รอให้มันได้คาหนังคาเขาอีกนิดนึงว่าเนี่ยคุณคงไม่ได้ดูออร่าหรอกถ้าคุณดูออร่าเนี่ยไพ่มันต้องไม่ขึ้นซ้ำเนี่ยไพ่มันขึ้นซ้ำใหญ่เลยแสดงว่าคุณยังอยู่และคุณยังทำความผิดอยู่ยังอยู่เหมือนเดิมยังทำความผิดอยู่เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวบทสรุปอะพระราชาถือดาบเนี่ยเขาจะเป็นคนตัดสินคุณเองว่าความผิดคุณเป็นยังไงแต่ก่อนที่เขาจะตัดสินคุณเนี่ยนะคะเขาคงจะทำอะไรให้มันชัดเจนนะคะแล้วเขาถึงจะตัดสินแต่ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะตัดสินคุณด้วยอารมณ์นะคะเพราะว่า เขามีหลักฐานแล้วเขาก็มีการตัดสินอะไรสักอย่างเนี่ยเขาต้องแน่นหนาแล้วว่ามั่นมั่นใจแล้วเขาถึงจะฟันฉับลงไปอย่าลืมนะคะว่าในมือพระราชาถือดาบเนี่ยเขาถือดาบด้วยแล้วเขาก็ถือคทาด้วยเพราะฉะนั้นไอ้การที่เขาถือคทาเนี่ยหมายถึงสิ่งที่เขารู้เขาต้องรู้จริงไงคะตัวเนี้ยคุณไม่ต้องหลอกเขานะคะเพราะว่าเขาจะมีหลักฐานครบหมดแล้วเสียใจกับคุณด้วยจริงๆอาจจะหนีไม่พ้นหรืออาจจะหนีพ้นเราไม่ทราบแต่สุดท้ายมันจะมีคนเข้ามาตัดสินนะคะไม่ confirm ให้แล้วก็ไม่ดูให้นะคะเพราะว่ามันเป็นเรื่องไม่สุจริตตรงไม่ตรงประการใดก็ขอกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะไม่มีเจตนาเป็นศัตรูกับผู้ใดเลยแต่ว่ามันมาขึ้นที่ไพ่ออร่าไม่อ่านก็ไม่ได้แล้วอ่านบิดก็ไม่ได้ด้วยมันต้องอ่านตรงๆอะนะคะจริงๆออร่าลำบากใจมากเลยนะคะเวลาการอ่านไพ่แล้วต้องอ่านตรงๆเนี่ยซึ่งเราไม่รู้ว่าไปอ่านโดนใครหรือเปล่าบางทีเราก็รู้สึกเหมือนกับแบบให้เราปลอดภัยหรือเปล่าเนี่ยบางทีก็คิดนะคะไม่ใช่ไม่คิดเพราะเราก็ไม่ทราบไงคะว่าใครจะมาขึ้นกับเราบ้างหรือเปล่าแต่ยังไงก็อย่ามาทำร้ายออร่ากันเลยนะคะเพราะว่าออร่าเนี่ย ไม่มีเจตนาทำร้ายใครจริงๆ แต่ว่าคุณก็อย่าทำผิดกันก็แล้วกันเนาะว่าไม่อยากให้โจรมามาขึ้นที่ไพ่ออร่าเยอะนะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กันทุกๆท่านนะคะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ